คุณผู้ชมครับช่วง Design Update วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่พูลวิลล่าแห่งใหม่ในเขาใหญ่ครับสถานที่แห่งนี้ถูกออกแบบขึ้นมาจากความรักและความหลงใหลในธรรมชาติด้านในจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปชมพร้อมกันเลยครับ
สนับสนุนโดยยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
ตอนนี้ผมก็มาอยู่กับคุณเมชวัฒน์อ้นสุ่มผู้จัดการทั่วไปของบริบทพูลรีสอร์ทแห่งนี้แล้วนะครับสวัสดีครับคุณเมย์
สวัสดีครับ
โหต้องบอกว่านอกจากตัวสถาปัตยกรรมที่ดูสวยงามอลังการแล้วนะครับวิวด้านหลังเนี่ยสวยไม่แพ้กันเลยครับบรรยากาศที่นี่ดีมากๆเลยนะครับอยากให้คุณผู้ชมได้มานั่งตรงนี้ด้วยกันเลยครับที่นี่เปิดมานานแค่ไหนแล้วครับ
ที่นี่ของเราเนี่ยเปิดมาตั้งแต่เดือนธันวานะครับเปิดมาจนถึงวันนี้ก็ประมาณ
ครับ
6-7 เดือนนะครับ
ที่มาของชื่อบริบทมาจากอะไรครับ
ที่มาของชื่อบริบทเนี่ยมาจากทางเจ้าของเนี่ยคิดมาว่าคือคำว่าบริบทเนี่ย
ครับ
ไม่เหมือนใคร แล้วก็ทุกคนจะงงว่าบริบทมันแปลว่าอะไรแต่ความหมายของบริบทแล้วเนี่ยมันแปลได้ทุกๆอย่างทุกอย่างคือความหมายของบริบทหมดเลยทั้งบริบทของการดำรงชีวิตธรรมชาติอะไรเงี้ยเราก็เลยเลือกใช้คำว่าบริบทเพราะทุกคนมาอยู่ที่นี่ได้ทั้งสัมผัสธรรมชาติความเป็นส่วนตัวความสะดวกสบายทุกๆอย่างเกิดขึ้นที่นี่ครับ
ครับ ครับ ครับจริงๆก็คือเหมือนกับว่าบริบทของสภาพแวดล้อมแถวนี้ด้วยเขาใหญ่เป็นยังไงเราก็พยายามจะกลมกลืนด้วยกันนะฮะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับใช่
แล้วรูปทรงอาคารทำไมถึงต้องออกมาเป็นรูปทรงแบบนี้ครับ
รูปทรงอาคารที่ออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยก็คือเราจะยึดติดรูปร่างอิสระหรือ free form จะไม่เน้นเหลี่ยมมุม
ครับ สไตล์การตกแต่งที่นี่จริงๆตั้งแต่ผมเดินเข้ามาเนี่ยตัวอาคารเรารู้สึกได้ว่าฟอร์มมันเหมือนใบไม้ผมเข้าใจถูกต้องหรือเปล่าครับ
ใช่ครับใช่ครับก็คือว่าทางเจ้าของเนี่ย
ครับ
ชอบในงานศิลปะอยู่แล้วใช่ไหมฮะคราวนี้ปุ๊บเราก็ออกแบบบริบทพูลรีสอร์ทเนี่ยเป็น concept ซาบาชิกผสมผสานความโดดเด่นของสไตล์ของบาหลีซาฟารีและความทันสมัย
อ๋อ concept ก็คือเกิดจาก3คำนี้นั่นเอง
สามคำนี้ใช่อย่างในวิลล่าของเราเนี่ยก็จะได้แรงบันดาลใจมาจากถ้ำในแอฟริกา
ครับ อ๋อ
ความโปร่งโล่งหลังคาของบาหลี
ครับ
แล้วความ modern ข้างในห้องทางเจ้าของเนี่ยพิถีพิถันทุกๆอย่างของบริบท
แล้วในเรื่องของแรงบันดาลใจที่ทำให้มันเกิดการออกแบบขึ้นมาทั้งตัวอาคารและทั้งห้องพักนี่ครับมาจากอะไรอะ
มาจากเจ้าของ
ครับ
ซึ่งเจ้าของเนี่ยอย่างที่บอกไปคือชอบงานศิลปะ เก็บสะสมประสบการณ์มาศิลปะ แล้วก็ทำทุกอย่างให้มันลงตัวกับซาบาชิก ซึ่งออกมาเป็นบริบทแห่งนี้
พูดกันถึงเรื่องของงานศิลปะจริงๆเราเห็นตั้งแต่ทางเข้ามาเลยนะฮะจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นฝูงม้าใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ตัวนั้นนี่มันมี concept หรือมีแนวความคิดอะไรไหมถึงต้องเอาไปตั้งไว้ด้านหน้าฮะ
คือที่ทำเป็นม้าเนี่ยเนื่องจากเราเปิดปีม้าพอดี
ครับ
ถ้าถามคุณแก๊ปว่าข้างหน้าเนี่ยมีม้ากี่ตัว
เมื่อสักครู่ผมเห็นน่าจะประมาณสัก4ตัวแต่ว่ามันเป็นเหมือนม้าค่อยๆ transform มาจากอะไรสักอย่างหนึ่งฮะ
ถ้ามองดีๆแล้วจะมีม้าแค่หนึ่งตัว
ตัวเดียวเหรอครับ
ใช่ ออกแบบขึ้นมาเหมือนกับเป็นม้าเนี่ยกำลังเกิดกำลังประกอบร่างขึ้นมา
ครับ
จนกลายเป็นม้าที่เสร็จสมบูรณ์ ก็จะเหมือนเป็นม้าแค่ตัวเดียว ส่วนงานดีไซน์อย่างอื่นเนี่ยเราก็ต้องเลือกที่ว่าเข้ากับ concept ซาบาชิกของเรา
ครับ
โดยที่ทางเจ้าของเนี่ยเลือกเองทุกชิ้น ใส่รายละเอียดทุกชิ้นเลย
ฮะ ล็อบบี้ครับการออกแบบมีความพิเศษยังไงบ้างครับ
จะเป็นประตูไม้ที่เป็นกระจกสามารถเปิดได้ทุกๆบาน เราจะเปิดเพื่อรับลมเหมือนว่านั่งอยู่บนยอดเขา ลมก็จะพัดสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การออกแบบของที่นี่เนี่ยคือเราเห็นว่าตัวโครงการที่นี่เนี่ยจริงๆจะแผ่ตามแนวยาวเลยครับส่วนหนึ่งก็คือเพื่อที่เราต้องการที่จะให้ทุกห้องเนี่ยได้รับวิวของเขาใหญ่หมดเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ ที่เราทำเป็นแบบโครงการแบบแนวยาวถนนเนี่ยเพื่อจะให้ทุกห้องอ่ะหันหน้าเห็นเขาใหญ่ เห็นวิวเขาใหญ่จริง ๆ ข้างหลังนี่ก็เป็นพื้นที่ของเราต่อไปโครงการในอนาคตก็อาจจะทำเป็นที่นั่งเล่นหรือเป็นไร่สตรอเบอรี่หรือเป็นสวนดอกไม้หรือเป็นอะไรต่างๆ
ครับ
เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยมีกิจกรรมได้ทำได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมีกี่ห้องพักครับ
บริบทของเราเนี่ยก็จะแบ่งไปทั้งหมด 4 แบบของเราห้องของเราก็คือ 1. บริบทสูตรก็จะเป็นห้องสูตรมีห้องน้ำใหญ่
ครับ
มีจากุซซี่ มีห้องครัว ห้องนอน ห้องอาบน้ำห้องนั่งเล่น
ครับ
แล้วก็จะอยู่ชั้น 2 ของตัวอาคารก็คือว่าเวลาออกมาภายนอกเนี่ยจะเห็นวิวเขาใหญ่ทั้งหมดเลย ส่วนที่ 2 ก็คือ pool house suite pool house suite เนี่ยก็คือจะอยู่ติดกับสระว่ายน้ำส่วนกลาง สามารถออกมาจากหน้าบ้านตัวเองออกมาเดินสระว่ายน้ำส่วนกลางได้ อีกอันหนึงก็คือว่า deluxe suite
ครับ
Deluxe suite เนี่ยก็จะเป็นพูลวิลล่า มีรั้วไม้ไผ่ล้อมรอบ
ครับ
มีสระว่ายน้ำอยู่ในตัว มีศาลานั่งเล่น
ครับ
และห้องที่เป็นจุดขายของเราที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือว่าห้อง signature suite
ฟังมาขนาดนี้เชื่อว่าหลาย ๆ คนคงอยากจะเห็นแล้วนะครับว่าห้องพักเนี่ยจะสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวให้คุณเมย์พาเข้าไปชมเลยนะครับ
ได้ครับยินดี
ครับ
อันนี้นะครับเราก็มาถึงห้อง signature พอเข้ามาในห้อง signature เนี่ยคุณแก๊ปจะเห็นว่า
โห
วิวเนี่ยเราจะเห็นเขาใหญ่ทั้งหมดเลย
รินครีเอท สนับสนุนโดยหลังคาเซรามิกตราช้างเอ็กเซล่า
ในส่วนของ landscape เนี่ยอย่างหนึ่งที่เราสามารถเห็นก็คือเรื่องของความเป็น freeform ที่คุณเมย์บอกนะฮะ
ใช่
ทั้งทางเดินตรงนี้ฟอร์มของบ่อน้ำเองก็ตามเนี่ยครับเป็นความตั้งใจในการออกแบบเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ ก็คือว่าอย่างทางเดินตรงเนี้ยก็ ให้เข้ากับ concept เหมือน
ครับ
ภูเขา
อ่า
สังเกตนะฮะ landscape เนี่ยเราจะปั้นเป็นนูนเป็นนูนเนี่ยแล้วทางเดินเนี่ยก็จะเป็นแบบเหมือนเดินขึ้นเขากับลงเขาอย่างเงี้ยฮะเหมือนอยู่บนเนินเขาอย่างที่บอกไปเนี่ยฮะแล้วก็จะไม่ทิ้ง
กัน อ่าครับ อืม ครับ
concept ของเราสังเกตว่าเวลาเราเดินเนี่ยจะเหมือนเดินขึ้นเขา
ครับ
ลงเขา
อ่า
ส่วนลูกค้าที่มาเนี่ยก็หนึ่งคือจะได้ออกกำลังกายด้วยคือเดินขึ้นเขาเดินลงเขาเพราะส่วนมากคนในกรุงเทพเนี่ยจะไม่ค่อยได้เดินกันอยู่แล้วถูกไหมฮะ
ครับ อืม ครับ
ขับรถนั่งรถไฟฟ้าแต่มาที่นี่เนี่ย ได้ทั้งบรรยากาศได้ทั้งอากาศได้ทั้งสุขภาพเขาก็ได้ใช้ชีวิตคือ
อืม ครับ อืม
ความเป็นธรรมชาตินะฮะ
ครับคือเหมือนกับว่าเรามีการเหมือนกับว่ามันมีการเล่นระดับต่างๆจริงๆอีกอย่างหนึ่งคือความรู้สึกมันเหมือนกับว่าความเป็นซาฟารีด้วยนิดนึงไหมฮะ
ใช่ใช่ ใช่ความเป็นซาฟารี
เหมือนเรา adventure หน่อยๆ
ใช่ใช่ถูกต้องค่ะอย่างสะพานไม้เนี่ยก็ใช้ไม้หมอนรถไฟเนี่ยมาวางเพื่อเวลาเดินจะได้เดินข้ามสะพานเนี่ยก็
ครับ ครับ
จะไม่เรียบมีขรุขระ
อืมครับ
ความเป็นป่าความเป็นซาฟารีและความเป็นส่วนตัวของเราอีกอย่างหนึ่งก็คือแม้กระทั่งรั้วของเราเนี่ยก็ใช้เป็นต้นไทรเกาหลีเนี่ยให้ดูทึบ
ฮะ ครับ อืม
คนข้างนอกจะมองเห็นข้างในเนี่ยก็ไม่สามารถมองเห็นได้
ครับ ก็คือเป็น
ต้องเข้ามาถึงจะเห็น
ครับเป็นความ private ตั้งแต่ส่
ตั้งแต่ส่วน
วนหน้าของโครงการเล่ย
ใช ใช่
อย่างส่วนของไม้หมอนตรงนี้นะครับผมว่ามันเป็นจุดหนึ่งที่มันเหมือนกับว่าเปลี่ยนอารมณ์ของเราป่ะฮะ
ใช่
จากแขกผู้มาพักตอนเดินเข้ามาเนี่ยก็จะค่อยๆเปลี่ยนอารมณ์ก่อน
ใช่ถูกต้อง
ให้เข้ามาเริ่มที่จะสัมผัสกับความเป็นรีสอร์ทแห่งนี้อย่างเต็มๆแล้วนะฮะ
ใช่ถูกต้องนะ
ครับ ครับ
อันนี้นะครับเราก็มาถึงห้อง signature นี่นะครับก็ประตูเห็นไหมฮะ
ครับ
ก็จะคือความเป็นส่วนตัวอันนี้ก็เป็นงานดีไซน์เหมือนกันใช้เหมือนเป็นประตูจีน
อ่า ครับ
เนี่ยค่ะประตูของจีนอย่างเงี้ยพอเข้ามาในห้อง signature เนี่ยคุณแก๊ปจะเห็นว่า
โห
วิวเนี่ยเราจะเห็นเขาใหญ่ทั้งหมดเลย
โอ้โห วิวสวยมากเลยครับคุณเมย์ อันนี้นี่คือห้อง signature ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ห้องนี้ก็คืออย่างที่คุณเมย์บอกมันจะเป็นห้องแฝดสองห้อง
ใช่
ตรงนี้คือ ทำเหมือนกันเลย
ใช่ครับเหมือนกันเลยข้างในห้องเนี่ย
ครับ
จะเหมือนกันเลยก็คือมีสองหลังแล้วก็มีสระว่ายน้ำตรงกลางคือใหญ่
ครับจริงๆต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยมันมีความ p r i v a t อยู่แล้วแต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือการที่เราทำเป็นวิลล่าแล้วก็มีรั้วที่เป็นรั้วไม้ไผ่เนี่ยกั้นรอบเลยนะครับทำให้เวลาผู้มาพักเนี่ยรู้สึกส่วนตัวที่สุดเลย
ใช่
ครับเหมือนกับว่าเป็นมีอาณาเขตของเรา
ใช่เป็นอะไรของเราแล้วก็มีประตูเนี่ยประตูรั้วไม้เนี่ยก็สามารถล็อกได้
ครับ
ใช่ไม่มีใครเข้ามารบกวนหรืออะไรได้เด็ดขาดเลยครับใช่สระน้ำของเราเนี่ยก็มีความพิเศษก็คือว่าใช้เป็นระบบเกลือ
ครับผม ครับ
แล้วก็สังเกตว่า freeform คือจะมีโค้งมนทุกอย่างเป็นงานดีไซน์ทั้งหมดนะฮะ
อืม ครับผม
ใช่
ในเรื่องของการออกแบบห้องพักเนี่ยนะครับจะเห็นว่าจริงๆฟอร์มของตัวอาคารเนี่ยมันจะค่อนข้างคล้ายๆกันในทุกๆวิลล่าเลย
คุณแก๊ปสังเกตว่าจะเป็นหลังคาเนี่ยจะเป็นโค้ง
ครับ
คล้ายๆรูปใบไม้เนี่ยจะเป็นหลังสไตล์แบบบาหลี
อืม
เพราะเราอ่ะอยากให้เห็นความเป็นลายไม้อย่างข้างในห้องเนี่ยก็จะเป็นงานดีไซน์อีกอย่างหนึ่ง
ครับ
นะครับเดี๋ยวจะพาคุณแก๊ปเนี่ยเข้าไปชมข้างในห้องว่าเป็นแบบไหน
โอเคเลยครับ ตอนนี้เรามาดูในเรื่องของการดีไซน์ในห้องพักนะครับ concept การออกแบบในห้องพักเป็นยังไงบ้างครับ
คือ concept ในห้องพักกับการออกแบบเนี่ยเราก็คุณแก๊ปเข้ามาเนี่ยจะรู้สึกเหมือนว่าอยู่ในถ้ำก็คือได้แรงบันดาลใจมาจากถ้ำในแอฟริกา
ครับ ครับ
แล้วก็เราจะมีการปั้นนูนต่ำเป็นรูปภูเขา
อืม
เนื่องจากเราอยู่ที่เขาใหญ่ใช่ไหมฮะก็จะเห็นเป็นรูปภูเขาแล้วก็จะซ่อนไฟเข้าไว้ข้างใน
ครับ ฮะ
คุณแก๊ปสังเกตว่าจะเห็นเป็นเหมือนมีภูเขาหลายๆชั้นซ้อนๆกันอยู่
ส่วนผนังตรงนี้ครับ
ใช่แล้วก็จะซ่อนไฟทำให้รู้สึกว่าอยู่ในถ้ำจริงๆนะ
ครับ
ส่วนหลังคาเนี่ยมองขึ้นไปเนี่ยจะโปร่งโล่งเป็นสไตล์บาหลี
ครับ
คือใช้ไม้ซีด้ารองสองชั้นเพื่อข้างในเนี่ยจะได้เห็นลายหลังคาว่าเป็นลายไม้นะแล้วก็จะโปร่ง
อืม ครับ อืม
กันฝนได้ด้วยอะไรเงี้ยฮะห้องก็จะรู้สึกว่าห้องใหญ่โล่งสบายนะฮะ
ครับ ส่วนหลังคานี่คือเราจะเห็นโครงสร้างได้ชัดเจนเลยนะครับซึ่งก็ผมว่าเป็น
ใช่
detail ที่สวยงามมากเลยอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของ freeform ที่คุณเบย์บอกไปจะเห็นว่าทุกส่วนในห้องเนี่ยมันจะมีเส้นสายที่ทำให้มันมีความรู้สึกถึงธรรมชาติ
ใช่ใช่
freeform หมดเลยแล้วก็
ใช่
ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือการนำเอาศิลปะ เข้ามาตกแต่งห้องครับ
ใช่คือศิลปะที่ตกแต่งห้องเนี่ยยกตัวอย่างเช่นโต๊ะรับแขก
ครับ
ก็จะเป็นหินทั้งแผ่น
ครับ
ใช้งานมือทำเป็นลายแล้วก็เจาะเจาะเจาะแล้วขาเป็น้ไม้
โอ ครับ
แม้กระทั่ง โต๊ะเครื่องแป้งที่วางทีวีเนี่ยเป็นออกแบบทุกอย่างทุกอย่างมีที่มาที่ไปหมดเป็นงานดีไซน์ทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อืม ครับ อืมอืม
และทุกอย่างที่เนี่ยคุณแก๊ปจะเห็นว่า oversize ทุกอย่าง
ครับ
แม้กระทั่งเตียงนอนของเราเนี่ยก็ยังออกแบบเป็นพิเศษที่ว่าเตียง8ฟุต king size oversize
อืม
โซฟาในห้องก็สั่งทำพิเศษ oversize หมดโค้งเข้ากับผนังพอดีอย่างเงี้ยค่ะความพิเศษของห้องน้ำก็คือว่า
อืม
oversize อีกเหมือนกัน
ครับ
อาบน้ำเนี่ยแล้วน้ำจะแรงเหมือนความรู้สึกเหมือนว่าอาบน้ำตกอยู่
อ่า
และที่พื้นเนี่ยเราก็จะทำเป็นนูนขึ้นมา
ครับ
ก็อีกแหละเหมือนอาบน้ำอยู่บนเนินเขา
อ่า
ช่องเก็บของก็ทำเป็นเหมือนถ้ำ
อืม
concept มาจากถ้ำในซาฟารีก็เหมือนกัน
ครับ
ทุกอย่างที่นี่จะลงตัวที่บริบททุกอย่าง
ตรงนี้เราสามารถที่จะซึมซับ
ใช
ธรรมชาติ
่
เขาใหญ่ที่สำคัญคือทั้งหมดเนี่ยฮะผมว่ามันช่วยทำให้เรามีความรู้สึกอยากจะอยู่ตรงนี้เป็นนานๆเลย
ใช่
และจริงๆก็ต้องบอกว่าเป็นการนำเอาบริบทรอบข้างเข้ามาใส่ในงานสถาปัตยกรรมด้วยนะครับโอ้โหต้องบอกว่าละเอียดมากๆเลยครับ
ใช่ ใช่ใช่
ทั้งหมดทั้งปวงที่เรากล่าวมาในเรื่องของการออกแบบเนี่ยสุดท้ายแล้วมันสื่อถึงความเป็นบริบทยังไงบ้างครับ
อย่างที่บอกไปก็คือว่าทุกอย่างของบริบทรวมอยู่ที่นี่
ครับ
บริบทของการใช้ชีวิต
อืม
บริบทของสิ่งแวดล้อม
ครับ
ธรรมชาติเราเอา3ข้อนี้ก่อนเลยจริงๆแล้วบริบทอาจจะได้หลายอย่างมากมายแต่เรารวม3อย่างนี้ไว้คือคนมาอยู่เนี่ย
ครับ อืม
หนีการใช้ชีวิตจากกรุงเทพ
ครับ
มาใช้ชีวิตที่นี่คือเงียบสงบ
อืม
ส่วนตัว และสะดวกสบาย
ครับ
สัมผัสกับธรรมชาติได้อย่างจริงๆ
อืม
ของการใช้ชีวิต
ก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะสัมผัสกับธรรมชาติอย่างแท้จริงนะครับก็สามารถมาได้เลยนะครับที่บริบทพูลรีสอร์ทแห่งนี้ครับสัมผัสกับสไตล์ซาบาชิกนะครับมาได้เลยครับที่เขาใหญ่วันนี้ต้องขอบคุณคุณเมย์มากเลยนะครับที่พาเรามาเยี่ยมชมบริบทแห่งนี้ครับ
ครับยินดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ ห้องนี้นี่ถือว่าเป็นห้องที่สามารถ take view ได้สวยที่สุดแล้วหรือเปล่าครับ
ใช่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 คุณแก๊ปจะเห็นว่าสังเกตว่าวิวเขาใหญ่เนี่ย
ครับ
จะเห็นที่นี่หมดเลย นอนดูเขาสบาย
ครับ
คือจะรู้สึกทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายค่ะแล้วอากาศก็จะดีมากนะครับ
อืม ครับ เหมือนเราแช่น้ำไปแล้วก็
ใช่แช่น้ำแล้วก็ดูเขาไปอย่างเงี้ยค่ะ
ดูเขา มีดวงดาวเต็มไปหมดเลยไหมฮะ
ใช่กลางคืนก็จะเห็นดาวบางคืนเห็นทางช้างเผือกด้วยนะ
เห็นทางช้างเผือกด้วยนะครับ
ใช่ใช่ใช่ห้องนี้เนี่ยจะได้รับความนิยมที่สุดเป็นห้องที่ว่าวิวสวยที่สุดอ่ะ
ครับ ความสวยงามที่ธรรมชาติมอบให้กับบริบทแห่งนี้คุณผู้ชมก็สามารถที่จะมาสัมผัสได้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วครับขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทุกท่านและขอบคุณสถานที่ในการถ่ายทำด้วยนะครับกลับมาพบกับผมและรายการบ้านและสวนได้ใหม่ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ